ท่านเกียรติศักดิ์ ส่องแสงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมเกียรติศักดิ์ ส่องแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่ 5 อำเภอลำลูกกา จังหวัด ปทุมธานีพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องที่ กระผมจะขอหารือ ต่อท่านประธานต่อที่ประชุม ในวันนี้ก็เนื่องมาจากว่า พื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยเฉพาะยิ่ง อำเภอลำลูกกาอำเภอธัญบุรีอำเภอคลองหลวง เป็นพื้นที่ที่ ได้รับผลกระทบนะครับจากน้ำท่วม เกือบ 100% พี่น้องประชาชนได้รับความ เดือดร้อนมากนะครับ ภายหลังจากน้ำท่วมแล้วนะครับปัญหาผลกระทบนั้น ก็ยังคงอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งณวันนี้ นะครับพี่น้อง นะครับได้รับความเดือดร้อน แล้วก็มีการชุมนุมมีการทวงถามนะครับเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือ สิ่งของที่เสียหายอันเหตุจาก น้ำท่วม นะครับซึ่งชาวบ้านเขาเรียกว่า เงิน 20,000 ซึ่งเกณฑ์ที่พี่น้องประชาชนได้รับทราบตั้งแต่แรกว่า หลังจากที่ได้รับความช่วยเหลือ 5,000 บาทซึ่งเป็นการช่วยเหลือขั้นพื้นฐานนะครับบ้านผู้ที่ถูกน้ำท่วมเกิน 7 วัน แล้วก็จะมีเงินชดเชยค่าทรัพย์สินที่เสียหายนะครับตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 20,000 บาท แต่มาวันนี้นะครับทางเทศบาลเมืองคูคตลำสามแก้วและลาดสวาย ได้รับเงิน เพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับทรัพย์สินที่เสียหายลงไป ปัญหาก็คือว่า พี่น้องประชาชน นะครับได้รับค่าเสียหายไม่เท่ากัน นะครับนั้นพี่น้องจะไม่คลางแคลงใจเลยหากว่าเพดานของการได้รับค่าเสียหายนั้นเกิน 20,000 บาทแต่ได้รับไม่เกิน 20,000 บาท ข้อเท็จจริงก็คือพี่น้องประชาชนได้รับค่าชดเชยของเสียหายตั้งแต่ 5,000 บาท 7,000 บาท 10,000 กว่าบาท 2,000 20,000 บาท 30,000 บาท 40,000 บาทพี่น้องรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ตอนนี้มีปัญหามากมายนะครับที่เกิดขึ้นยังมีปัญหาทักท้วงแล้วก็มีปัญหาการปิดถนนอยู่เนืองๆณวันนี้ยังมีปัญหาอยู่ประเด็นที่2ก็คือการลอกท่อนะครับประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการ ซ่อมสร้างถนนที่ ชำรุดทรุดโทรมก็ขอกราบเรียนท่านประธานนะครับฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งรัดการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีด่วนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ